อ่ะตัวนี้นะครับ ส่งไปบุรีรัมย์ บุรีรัมย์ อำเภอบ้านด่าน แม่นแล้วบุรีรัมย์บ้านด่าน เนี่ยครับ อ้อยเล็กอ้อยน้อยอ้อยใหญ่ปอกได้หมด
อ้อยเหลืองนี่ของสุพรรณนี่ เหลืองเกษตร
เหลืองเกษตร
น้ำดีสวย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมได้ดูอ้อยนะฮะ ขายดีมาก